วันนี้คนก็เยอะจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ ก็หลั่งไหลมาชมวิวเนาะอยู่ที่ซอยประตูนกยูงนะครับ โอ้โหเปิดไฟแล้ว สวยงามจริงๆนะครับนี่ด้านนี้ก็เป็นสาวมวยนะครับโอ้โหเพิ่นกลับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ แล้วก็มาถ่ายรูปมาชมวิวนะครับ ป๊าดเนาะตรงนี้บ่าวนัทก็ไม่ได้มา หลายเดือนแล้วนะครับน่าจะร่วมสองเดือนเนาะ คลิปนี้ เอฟ ซี ก็บอกให้มาครับ เอฟ ซี ก็บอกให้มาหาถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ชมครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนี่ครับ งามเนาะนี่ครับเป็นสีแดงทองอย่างงดงามครับนี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นสาวมวยนะครับนี่เต็มเต็มเต็มคาราเบลวันนี้ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สุบอนเด้อนี่ครับ ตรงนี้ก็คือแลนด์มาร์คสุดฮอตนะครับถ้าใครมาเที่ยววัดอรุณเนาะช่วงค่ำยามแลงก็ต้องมาตรงนี้นะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเต็มเต็มครับนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ ใครว่าการท่องเที่ยวของไทยซบเซาเนาะนี่ครับพี่น้อง ตรงหน้านี้ก็คือสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะครับที่มีแบบนี้ครับ ต้องที่เมืองไทยนะครับ ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลครับนี่ครับ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจชื่นใจ ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ หน้าฝนเนาะต้นไม้ก็เขียวเขียวครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศก่อนวันเข้าพรรษานะครับก่อนวันเข้าพรรษา นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็หลายครับด้านทางเข้ามาก็หลายครับ เรามาด้านนี้ก่อนเนาะเรามาด้านนี้ก่อนนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ครับ มาครั้งใดก็สุขใจนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ป้าด้านนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ พระปรางวัดอรุณนี้สวยจริงๆเนาะนี่ครับ นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บนะครับ โอ้โหด้านนี้ก็เต็มคาราเบลครับทุกคนนี่ครับ นี่เป็นสาวมวยครับโอ้ยเนาะก็น่าพาแฟนมานะครับทุกคน น่าพาแฟนมามากครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สาวหมวยก็กลับมาอีกแล้วนะครับ หนุ่มตีสาวหมวยก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยคือเก่าครับนี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ออกสีครามๆเนาะ ท้องฟ้าออกสีครามๆครับ นี่ครับด้านนี้เพิ่นก็มาไลฟ์สดครับนี่ครับ หน้าตาคล้ายมาจากแถวเวียดนามครับนี่ครับมาตั้งกล้องไลฟ์สดนะครับ เรามาด้านนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับทุกคนครับมุมนี้ครับป๊าดนี่ครับ อือหือ วันนั้นก็ต้องขอเชิญชวนทุกคนนะครับ อยากจะให้ เอฟ ซี มาเที่ยวชมสักครั้งในชีวิตนะครับ อยากจะให้มาเที่ยวชมสักครั้งในชีวิตว่า สวยงามแค่ไหนนะครับ คนถ่ายคลิปก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับให้เห็นภาพนะครับ โอ้โห นี่สาวมวยครับ <laughs> แต่มือถือของโบนัสถ่ายภาพออกมาอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่เหมือน iPhone เนาะ <laughs> ถ้า iPhone แจ่มอย่างแน่นอนครับถ้า iPhone นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์นะครับถ้าโบนัสมีเงินมีทองเนาะก็จะซื้อ iPhone นะครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับ เรามาด้านนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มๆครับ อือหือ ได้มาแล้วก็ไม่อยากจากไปเลยนะครับทุกคนอยากอยู่นานๆครับนี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้นี่ครับ ตรงนี้ก็คือซอยประตูนกยูงนะครับหรือว่าท่าเรือวัดโพนะครับถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอเชิญให้มาที่ ซอยประตูนกยูงนะครับก็ให้มาด้วย เอ็ม อาร์ ที เนาะแล้วก็มาที่ สนามชัยแล้วก็เดินมาที่ซอยประตูนกยูงนะครับ ถามคนแถวนี้ก็ได้นะครับว่าตรงไหนคือซอยประตูนกยูงแต่ห้ามเสียรู้เด้อ <laughs> แต่ห้ามเสียรู้สามล้อพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าไม่ไกลจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับ ห่างไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับ โอ้โหเป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวย สวยจริงๆเรามามุมนี้เนาะ นี่พี่น้องตรงหน้านี่ครับ โอ้โห ตรงหน้านี้สวยจริงๆครับ สุดยอดซอฟต์พาวเวอร์นะครับทุกคนนี่ครับ นี่แจนี้ก็เต็มเต็ม ด้านพูนก็เป็นอรุณริเวอร์ไซด์ครับ เป็นอรุณริเวอร์ไซด์ นี่ครับเป็นสามมวยครับ แต่ก็มีดนตรีไทยเนาะแด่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 อยู่ครับ <laughs> แต่คลิปนี้บอนัสก็ใช้ไมค์โบย่านะครับใช้ไมค์ไร้สายของโบย่า เอามากบเสียงเพลงเนาะเอามากบเสียงเพลงนะครับ คลิปนี้ เสียงลมก็อาจจะสู้ซ่าหน่อยเด้อเพราะว่าใช้ไมค์โบย่าเอามากบเสียงเพลงเนาะ โอ้โห สวยจริงๆ เดี๋ยวเราหาสาวมวยกันก่อนส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็รอให้มืดค่ำก่อนนี้นะครับแล้วก็จะลุกมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับนั่งเต็มครับ เรามาด้านนี้กันก่อน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะมืดค่ำนะครับ ระหว่างที่ทุกคนรับชมคลิปนี้บ่าวนัทก็กำลังเดินทางไปอุบลนะครับ วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่หกเนาะ วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ ระหว่าง เอฟ ซี ชมคลิปนี้บ่าวนัทก็ เดินทางไปอุบลนะครับไปเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาอยู่ที่อุบลนะครับ จะขอไปม่วนซื่นโฮเซลเนาะไปถ่ายรูปสวยๆมาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บ่าวนัทด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจเนาะ มาที่เดิมๆก็ห้ามเบื่อเด้อ <laughs> นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มๆครับ โอ้โหเห็นแล้วก็เมื่อคำชีเบาเมื่อคำชีบรรยายเลยพี่น้องนี่ครับสาวฝรั่งก็มา แต่อันนี้คิดว่าเป็นสาวไทยถือช่อดอกไม้นะครับ นี่มุมนี้โอ้โหมุมนี้สวยจริงๆนะครับ อือหือนี่ครับ สุดเบ้าจริงๆนะครับพี่น้องสุดเบ้าจริงๆนะครับ โอ้โหนี่ครับมุมนี้ครับ ว้าวจริงๆตรงหน้าของท่านผู้ชมนี้คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นหนุ่มตีเป็นสาวหมวยนะครับ โอ้ยเนาะเดินไปเดินมานี้อย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับ <laughs> ย้อนว่ามันดีเจอย้อนว่ามันสุขเจอครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาหาถ่ายรูปเนาะ ตรงนี้ก็ให้มาชมฟรีนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองเด้อครับ นี่ครับ เป็นสาวมวยครับนี่ครับ โอ้ยเนาะด้านนี้เป็นสาวมวยเรามาด้านนี้ก่อน <laughs> นี่ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับเป็นหนุ่มตีสาวมวย โอ้โหนี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ โอ้ยชื่นใจชื่นใจ <laughs> ถ้า เอฟ ซี รู้สึกว่าบอนัสพูดมากก็ขอเข้ามาคอมเมนต์บอกได้เด้อว่า ชอบให้พูดไหมหรือว่า ไม่ชอบให้พูดนะครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้เต็มเต็มนี่ครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับ อือหือนี่ครับเป็นสาวมวยครับนี่ครับ อือหือ ด้านนี้ก็เป็นอรุณริเวอร์ไซด์นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ขึ้นไปชมวิวครับ ก็มีอยู่สามชั้นเนาะนี่ครับ อรุณริเวอร์ไซด์นะครับขึ้นไปชมวิว ก็ไม่ได้ให้ขึ้นฟรีนะครับทุกคนก็ได้เสียเงินนะครับเสียค่าขึ้นนะครับ ก็ซื้อไอศครีมแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ หนุ่มตีสาวมวยแต่ฟังเสียงเบาก็มีคนญี่ปุ่นด้วยนะครับคนญี่ปุ่นเกาหลีจีนนะครับ โอ้โหมุมนี้เต็มเต็มครับเป็นสาวมวยทั้งนั้นครับทุกคน เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาไกลเนาะมาเที่ยวเมืองไทย ทุกคนก็ พกความตั้งใจมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวเมืองไทยครับมาแล้วก็มาเจอรอยยิ้มของคนไทยครับ มิตรไมตรีของคนไทย ก็เลยทำให้หลงรักเมืองไทยนะครับ ก่อนกลับก็บางคนก็ร้องไห้นะครับไม่อยากกลับครับ มาแล้วก็ไม่อยากกลับครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้โห เริ่มค่ำนะครับเริ่มค่ำแล้วพระปรางก็เริ่มสวยงามนี่ครับ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามนะครับทุกคน นี่ครับ แต่ถ้าวันนี้บ่าวนัดตัดต่อไม่ทันก็อาจจะขอลงวันพรุ่งนี้เด้อก็อาจจะขอลงวันจันทร์ช่วงค่ำๆนะครับเพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะแด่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 นะครับ ก็ต้องเอาไปตัดต่อ แล้วก็เอาเพลงมาประกอบนะครับ ดนตรีไทยบางครั้งก็มีลิขสิทธิ์นะครับ โอ้โหชื่นใจชื่นใจ น่าพาแฟนมามากนะครับทุกคนน่าพาแฟนมาสุดๆนะครับถ้าใครมีแฟนบ่ได้ขอเชิญจากใจนะครับขอเชิญให้พาแฟนมานะครับ ถ้าใครพาแฟนมารับรองว่าแฟนรักแฟนหลงอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆพี่น้องเออนี่ครับนี่ครับมุมนี้สวยสวยครับนี่มุมนี้ มุมนี้สวยจริงๆครับพระปรางวัดอรุณนี่ครับเป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆนี่ครับ ป๊าดน้ำมุมนี้นี่ครับพี่น้องซับจับเจอซับจับใจครับนี่ครับอือหือ มุมนี้ก็น่ามายืนถ่ายรูปนะครับตรงนี้ก็น่ามาแต่งชุดไทยเนาะนี่ครับ ตรงนี้น่ามาแต่งชุดไทยแล้วก็มายืนถ่ายรูปหรือว่าชุดคุยเนาะชุดคุยที่ จะเตรียมรับปริญญานะครับตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกบรรทัดด้วยนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้ไมค์โบย่าใช้ไมค์ไร้สายนะครับ ก็อยากจะเอามากลบเสียงเพลงเนาะ โอ้โหชื่นใจชื่นใจ นี่ครับต่างคนก็ต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามานะครับบางคนก็เข้ามาบางคนก็ออกไปนะครับนี่ครับสาวหมวยก็เข้ามาใหม่บางคนก็ออกไปครับนี่ครับ ด้านพูนถ้าเดินตรงไปนะครับด้านนอกก็คือวัดโพนะครับวัดโพถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปทาง เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปพระบรมมหาราชวังเดอะแกรนด์พาเลสนะครับ จาก เอ็ม อาร์ ที มาก็ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับทุกคน ก็อย่าเสียรู้ คุณพี่วินมอเตอร์ไซค์เด้อ <laughs> เดินมาก็ได้นะครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ชื่นใจชื่นใจนะครับทุกคน เรามาด้านนี้อีกจักหน่อยเนาะ นี่ครับเริ่มค่ำแล้วก็ ไฟก็เริ่มเปิด สีสันก็สวยงามครับ แต่ถ้าช่วงเข้าพรรษาคงสวยงามเนาะเพราะว่า พระจันทร์ก็จะเต็มดวงนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับ แต่คนถ่ายคลิปนี้ก็ไปอุบลเนาะ <laughs> โอ้ยนะพี่น้องสุขเจอสุขเจอนี่ครับอือหือนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่หกนะครับ วันนี้ก็เจอบ่าวศูนย์อยู่นะครับเจอบ่าวศูนย์บ่าวชาตรีอยู่นะครับวันนี้ โอเคนะครับ ต่อไปบรรทัดต้องขอตัวนะครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรทัดด้วยนะครับ เอาพ่อสำนี้เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ มือถือซัมซุงนี้ถ่ายถ่ายคลิปในยามค่ำคืนนี้ออกจะมืดๆนะครับทุกคน อยากมีเงินเด้เนาะอยากซื้อ iPhone ครับ <laughs> อยากซื้อ iPhone ครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยเข้ามา เอ่อฝากไลค์ฝากแชร์ช่วยเข้ามาดูคลิปนี้ให้เยอะๆเด้อ ถ้าใครจะมีน้ำใจก็ขอให้ส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเด้อที่เข้ามาฮับส้มครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ครับโอ้โหมุมนี้สวยจริงๆนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆมุมนี้นี่ครับป๊าด ไม่อยากปิดกล้องเลยกล่าวลาแล้วก็ไม่อยากปิดคลิปครับทุกคน โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปยาวครับ บ๊ายบาย